ที่ไปที่มาของสำนักนี่เริ่มจาก ออกจากธุดงค์มาจาก ทางจังหวัดกำแพงเพชร มาเขามาให้มาลบโควิดพอดีจังหวะโควิด
ครับ
เขามาอยู่นี่วันที่3 เมษาย
ครับผม
น 63นี่แหละแล้วก็ ลบโควิดอยู่14 มื้อ ก็ ติดใจก็เลยขออยู่ต่อเลยได้บ่ว่าท่านบอกก็ชาวบ้านมันก็ โอ้ย
สวัสดีครับวันนี้เรามาไกลถึงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านโคกสะอาดตำบลสะแกโพงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ก็เป็นทางเข้านะครับที่พักสงฆ์ครับป่าโคกแบกจานนะครับ อยู่ที่บ้านโคกสะอาดตำบลสะแกโพงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับตรงนี้ก็จะเป็น ผืนป่าธรรมชาตินะครับรอบล้อมไปด้วยนะครับที่นาของชาวบ้านนะครับก็ ชุมชนเนี้ยชุมชนโคกสะอาดเนี่ยก็จะ
ได้นะครับเป็นต้นทันใดนั้นก็ได้มีแมงมุมตัวหนึ่งเลื่อนเข้ามาที่เกาะขีแล้วทำพิธีไปซะอย่างนั้นหรือเปล่าแล้วมันทำให้บาร์ต้องตามแมงมุมตัวนั้นไปแต่
มีการทำนานะครับปีละ 1ครั้งนะครับช่วงนี้ก็ มีความสมบูรณ์ของป่าไม้แล้วก็ต้นไม้นะครับ
แล้วตามอย่างหวาดกลัว
ของป่าโคกแบกจานป่านี้ก็เป็นป่าที่ ใช้ประโยชน์นะครับของชาวบ้านนะครับก็ หาของป่งของป่ากันนะครับป่าตั้งแต่สมัยที่จำความได้ก็ตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆนะครับ ป่าตรงนี้ตอนนี้ก็เริ่มพัฒนาขึ้น ครับเดี๋ยวยังไงเราจะพาเข้าไปเยี่ยมชมนะครับสำนัก ที่พักสงฆ์นะเขาเรียกว่าที่พักสงฆ์โคกแบกจานนะครับของบ้านโคกสะอาดนะครับเดี๋ยวตามผมไปเลยครับผม นี่ก็เป็นบริเวณวัดนะครับก็ไม่ใช่วัดสิสำนักสงฆ์ ก็จะมีชาวบ้านร่วมกันนะครับ เจาะน้ำบาดาลแล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์นะครับที่ว่ามอบให้กับพระสงฆ์นะครับที่มาอยู่ก็จะเป็นอย่างนี้ สวยงามครับสวยงามร่มรื่น พอดีเลยครับวันนี้ผมเข้ามาครับมาเจอชาวบ้านนะครับพวกพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับซึ่งมาถวายพระทหารนะครับเช้า ให้พระภิกษุสงฆ์นะครับคือพระอาจารย์นะครับ ที่ สำนักพักอยู่ที่พักสงฆ์แห่งนี้นะครับก็ ธรรมชาติร่มรื่นนะครับสวยงามก็กันเองนะครับผมก็มาเจอพ่อเฒ่าพ่อแก่หลายๆคนนะครับก็เดี๋ยว
กำลังเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เราจะไป ลองสัมภาษณ์ดูนะครับ
สร้างศาลาที่พักสงฆ์
ที่พักสงฆ์
คือมันยังใส่มือ สู้เทือกคือใส่
โคกแบกจาน
โคกแบกจานโคกแบกจาน จำได้สมัยน้อยๆก็ อันทางน้อยๆลงไปหน้าผู้เฒ่าพาไปหน้า อันลัดโคกนะทางลัดโคกจะอยู่ฝั่งไหนดอก
นี่ฟัง
แถวนี้ อันทางใหญ่มันสิมีทางน้อย
ข้างนี่แหละ
ทางน้อยไปหน้าครับ
ข้าง พวกข้างน้องนี่มันเป็นข้าง กันซื้อๆกันไม่เห็นไหม
ครับ อัน วัน พอดีมาพ้อ หลวงพ่อพอดีแล้วครับเดี๋ยวว่า สัมภาษณ์ความเป็นมาจักหน่อยหนึ่ง
เริ่มจาก
นมัสการครับหลวงพ่อ
ออกจากธุดงค์มาจาก
เดี๋ยว วันนี้มาสัมภาษณ์เนาะครับเนาะ
ทางจังหวัดกำแพงเพชร มาเขามาให้มาลบโควิดพอดีจังหวะโควิด
ครับ
เขามาอยู่นี่วันที่3
อืม
เมษาย
ครับผม
น 63นี่แหละแล้วก็ ลบโควิดอยู่14 มื้อ ก็ ติดใจก็เลยขออยู่ต่อเลยได้บ่ว่าท่านบอกก็ชาวบ้านมันก็ โอ้ยนิมนต์เลยเขาหน่อยนิมนต์เลยก็เลยก็ได้อยู่ยาวมาเลยเท่าสุก็ได้อยู่มาแล้วพรรษาหนึ่งแล้ว
อืม ครับ
ก็เนี่ยพอดีอยู่มาก็เห็นว่า ญาติโยมเพิ่นก็ศรัทธามีโยมมาจำศีลจำหยังนำศาลาเนี่ยบนหอฉันกันน้อยๆฝนตกฝนหยังมันก็เปียกเป็นฝนสาดมันก็บ่พอนั่งกัน10
ครับ
กว่าคนก็เลยมีความคิดว่าจะขยายศาลา
ครับผม
นี่ล่ะความเป็นมาก็ไปแค่นั้นล่ะขยายศาลาหลังหนึ่งพอดีมี สหธรรมิกเพิ่นก็อยากมาจำพรรษานำก็เลยสิสร้างกุฏิเพิ่นอีกหลังสองหลังเพื่อต้อนรับเพิ่น
ครับ อ๋อ
มันก็เลยกลายไปว่าสิต้องมีการก่อสร้างขึ้นในป่าหลายอยู่ ป่าตรงนี้ ก็สิไปยื่นเรื่องแล้วที่เราเป็นป่าชุมชนใช้ประโยชน์ร่วมกัน
ครับ ครับ
มันเป็นป่าของ ชุมชนหมู่บ้าน3 หมู่บ้านอยู่ละแวกนี้ละ
นี่ก็เป็นภาพนะครับของชาวบ้านนะครับรวมกับพระอาจารย์นะครับผมก็เตรียมการนะครับเตรียมงานนะครับผมที่จะต้อนรับพระป่าสามัคคีนะครับเพื่อที่จะมาสร้าง ศาลาที่พักเพิ่มเติมนะครับก็เป็นการร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านนะครับบ้านโคกสะอาดนะครับ และทุกๆท่านนะครับก็บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับผม ก็นี่ก็ ผมก็ จะขอ ลานะครับ ขอลานะครับขอลา FC นะครับทุกๆคนไป ก่อนนะครับผมก็ มีโอกาสนะครับก็เดี๋ยวจะแวะมาทักทายแล้วก็มา เยี่ยมชมนะครับผมแล้วก็เอาภาพนะครับการก่อสร้างต่างๆมาให้พี่น้องได้ เบิ่งได้แย่งกันอีกเนาะครับเนาะเดี๋ยวยังไงก็ ฝากติดตามทางช่อง YouTube ด้วยครับเด้อ ครับก็ หลังจากที่ได้ไปสนทนากับ หลวงพ่อนะครับที่ดูแลสำนักสงฆ์แห่งนี้ก็ ความเป็นมาคร่าวๆนะครับ ว่า สำนักสงฆ์แห่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรยังไงนะครับ ผมก็ ครับอยากให้พี่น้องนะครับ หรือลูกหลานบ้านโคกสะอาดนะครับถ้า ผ่านไปผ่านมามาบ้านก็อยากให้แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับสถานที่ก็ สวยมากครับ บรรยากาศดีครับ เดี๋ยว ผมจะพาเดินดูนะครับผม ก็กำลังมีการพัฒนาก็
อย่าลืมกดติดตามนะครับทางช่อง
มีดินมีอะไร
YouTube 1BP Family และกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ